จอใส่แพงอยู่ไหนวะ เจอกันจะสั่งให้เขาสั่งไปทำหน่อยไม่รู้ว่าแพงป่ะ เป็นไรคิว
พี่ทำอะไร
มึงดูดิ นี่มันคือเทคโนโลยีการโฆษณาหรือว่าจอแบบใหม่ครับ นี่มันเป็นกระจกกำลังงงอยู่ จอใส่แพงอยู่ไหนวะ มันเป็นจอหรือมันเป็นกระจกวะดูดิ นี่ มันเป็นภาพคิว เห็นไหมนี่มองตรงนี่คิวมองตรงดู นี่ แต่ข้างในเป็นห้องเว้ย อยู่ได้
เห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่ในที่จีนเขาชอบทำรับการโฆษณาแบบอย่างเงี้ย เห็นปะโคตรเจ๋งอะแล้วมันแบบ มันชัดด้วยนะ มันชัดด้วย
อืม
ยังงงอยู่ว่าไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะ นี่ดิน่าสนใจปะหมายถึงว่าหน้าไปแบบไปทำอ่ะ ไม่รู้ว่าแพงป่ะ ทุกคนรู้ป่ะ อยากรู้ก็บอกหน่อยนี่ ตรงนี้เลย เพราะตอนนี้หาไม่เจอร้านเนี้ย ถ้าหาเจอก็จะให้เขาสั่งไปทำหน่อย ดูดิภาพก็ชัดดูดิ โอเคนะ ชอบไหม ชอบสนใจก็ตามไป